โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วอล
สวัสดีครับน้องแม็คครับ อยากเป็นงูเห่าแล้วอยาก นี่ขนาดเดินมาแตะเนื้อต้องตัวนี่เสียงกรี๊ดเลยนะฮะ โอ้โหโอ้โห คอนนิชิวะ
คุณนิชิวะ
โอ้โห ในเพลงมีเนื้อญี่ปุ่นด้วยนะครับ ไปเรียนมาจากไหนครับเนี่ย
ก็คือได้มีโอกาสไปเที่ยวญี่ปุ่นมาครับผม
แสดงว่าชอบหมดเลยญี่ปุ่น
อะไรนะครับผม
ชอบทั้งหมดเลยพวกญี่ปุ่น
ก็มาได้นะ
AV ญี่ปุ่น
เฮ้ยโห อินมากอันนั้นอินตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วครับไม่ใช่
อ๋อจริงป่ะ โอ้รับมุกเลยนะฮะชอบอะไรบ้างที่ญี่ปุ่นชอบอะไรบ้าง
ก็อย่างแรกเลยก็คือ อาหารครับผม
แหม รีบตะโกนใหญ่เลยนะอาหาร
ครับผม อะไรนะ ออนเซ็น ยังไม่ได้ไปสักทีเลยเนี่ยออนเซ็นเนี่ย
ชอบอะไรอีกชอบอะไรอีกชอบอะไรอีก
ฮะ ก็ชอบอาหารแล้ว
ครับ
ชอบของเล่นครับ
พวกของเล่น ที่โอ้โหนี่มีตกมุกด้วยแสดงว่ารู้ว่าหมายถึงของเล่น
อะไรนะครับ
ตุ๊กตา
โอ้ยมีคนตะโกนขึ้นมาด้วย
ตุ๊กตายางพี่ไปเอามาจากไหนครับ เกินไป
มันเป็นยังไงล่ะครับไม่เคยเห็นมาก่อน
อ่ะแสดงว่าฝึกมาพอสมควรไม่ได้ไปเข้าคอร์สเรียนอะไรเป็นพิเศษใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็คือแล้วไอ้ท่อนฮุกที่เอามานี่เอามาจากไหน
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพลงของอุชดะฮิคารุครับผมแล้วก็
อ๋อ
เราฟังมาแล้วรู้สึกลองเอามาใส่ดีดิเราก็ได้
แปลว่า
ก็คือแบบว่ารักเธอทั้งหมด ของหัวใจ
เดี๋ยว ไอ้ไล่มายาวๆแล้ว พูดมาประมาณ30 วิแปลได้สั้นๆว่า
รักเธอทั้งหมดของหัวใจ
โอ้โห ไปเรียนที่ไหนชาตินี้ผมจะไม่ไปเรียนเลย โอเคนะพอสนุกสนานเดี๋ยวลองให้แม็กไปพักผ่อนก่อนนะเดี๋ยวให้แม็กขึ้นมาอีกรอบหนึ่งตอนนี้
ครับผม เดี๋ยวพี่จะร้องแทน
เดี๋ยวร้องเพลงแทนดีไหมให้ผมร้องแทนดีไหม เป็นไงเสียงกรี๊ดดัง
พี่ก็เป็น MC เทพนะทำไปเล่นไป
อ่ะปรบมือขอบคุณน้องแม็กหน่อยพักผ่อนก่อนนะครับพักผ่อนก่อนโอ้โห
ขอบคุณมากครับผม
สุดยอดเลยนะฮะ ถ้าน้องแม็กเป็นงูเห่าใครอยากเป็นชาวนาบ้างครับ โอ้โหยกมือกันเกลียวกราวด้านหลังเลยนะฮะ โอ้โห ใครตกมุกให้ผมเนี่ยตกโอ้โหตกใจหมดเลย ทางโทษนะด้านหลังกระชับวงล้อก็มาด่วนเลย โอ้อยู่คนเดียวนี่เสียวแวบเลยนะฮะโอ้ไม่มีอะไรนะครับโอ้โห นิดนึงนะฮะ ผมเพิ่งเข้าใจว่าเวลาเรามาเป็น fan meeting show หรือว่ามินิคอนเสิร์ตแบบนี้เขาจะตีตั๋วสองแบบใช่ไหม แบบแรกคือ5แถวหน้าเป็นแบบมาแล้วนั่งถ่ายรูปแล้วอ้าปากอย่างเดียว แถวหลังจะไม่ถ่ายรูปแถวหลังจะเต้นไปเต้นมานะครับไม่เป็นไรวันนี้นะครับมินิคอนครั้งแรกของแม็คเลยนะครับนะฮะที่ถือว่าเป็นเดี่ยวครั้งแรกเลยนะครับวันนี้เนี่ย นอกจากจะได้ดูโชว์เดี่ยวๆจากแม็คแล้วนะครับเรายังมีโชว์เด็ดๆจากแขกรับเชิญพิเศษอีกรู้ไหมใคร ขอบคุณมากขอบคุณที่ทุกคนยิ้มให้ผมนะครับขอบคุณมากครับ เฮ้ยนี่เราจ่ายเงินกันมาแล้วนะเนี่ย ทำไมทำกันแบบนี้เนี่ยนะครับแขกรับเชิญพิเศษอีกนอกจากแขกรับเชิญพิเศษนะครับยังมีแขกรับเชิญที่แสนสุดพิเศษอีกชุดหนึ่งด้วยนะ โอ้โหวันนี้ รับรองครับเต็มอิ่มแน่นอนเต็มอิ่มแน่นอนแล้วเรายังมาดูเรื่องราวต่างๆมากมายภายในวันนี้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าทุกท่านเนี่ยได้สังเกตนะครับจะเห็นว่าแม็คเนี่ยเป็นคนแต่งตัวเก่งไหม เก่งไหม เจ้าพ่อแฟชั่นไหม โอ้โหสุดยอดเลยครับแต่งตัวนี้ไม่เคยมีใส่เสื้อตัวเดียวนะต้องมีเสื้อคลุมตลอดเวลานะครับวันนี้ อยากรู้ไหมว่าตั้งแต่ตอนที่เข้าบ้าน AF จนถึงปัจจุบันวิวัฒนาการการแต่งตัวเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดู VTR เจ้าพ่อแฟชั่นนะครับของแม็คกันว่าเป็นยังไงบ้างมาลองดูกันหน่อยลองดูกันหน่อย นี่ ทุกมากรอตลอด จะสังเกตว่ามีแต่เสื้อลายสก๊อตทั้งนั้น สังเกตนะครับทุกชุดนะครับมาเต็ม ล้วนๆ